สบายดีพี่น้อง กับสบายดี FC บ่าวกัปตันเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มากราบไหว้พระธาตุโพนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง <coughs> มาขอพรเนาะ ตำครกเดียวก็โลดเด้อ แต่เฮ็ดเป็นสองครกสองจานนะ เอาครกเดียว เอารอบเดียวแล้วเลย แม่ลิง แม่ลิงลงมือเองเลย <laughs> มาทวงบัลลังก์แม่ค้าแล้ว ธรรมดา ทวงบัลลังก์แม่ค้าเลยเพิ่นว่า เฮ็ดซอยแม่ค้า ตำซอยแม่ค้าพี่น้อง ตำกะฟ้อนนำติ ตำกะ
เบิ่งคนนะ
ตำกะฟ้อนแบบไอ้ ตำเลยกะฟ้อนแบบโย่โย่แบบเป็นดีเจเขานะ
เย้ ได้กินแล้ว
<laughs> ใส่กี่เม็ด มีกระเทียมเนาะ หมากเล่น
ตำแบบน้องลิงน่ะ ต้องปลาแดกหลาย
ๆ จัดไปโลด ฮ้านตำบักหุ่ง ไม่กลัวหมดหรอกครับ โอ้ ถืกใจผู้ตำคักบัดนี้ ตำเอง ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ว่าไงมานี่ก็น้ำมันสิท่วมไฮ่นาแล้วพี่น้อง ฝนยังสิตกอีกอยู่บัดนี้ ดัดแปลงพัดลมเนาะ ดัดแปลงพัดลมให้มันหมุน อ้าว โอ้ย พ้อยูทูบเบอร์พี่น้อง <laughs> สไตล์สาวลาว <laughs> เพิ่นก็มาไหว้พระธาตุโพนคือกัน
โตนี่40เอ้ย
ฮะ ปลาแดกเออ ฮะ
กินนี่บ่
โอ้มันคือมือแต่นอทางนี้เนาะเราอยากข่อยคือดำแท้เราสิว่าแล้วนี่
พูดอีกก็ได้ เอาตัวหนึ่ง สับให้เฮานะ กินนี่บ่พี่บุญ
ห้อยกระซิมหมดแล้ว ใส่แล้วใส่ปลาแดกแล้ว ค่อยหมักซีหวานๆนิดๆเออใส่น้ำตาลนิดๆ <laughs> แม่นคนหลาย วันชิ้นใหญ่คนหลายนะ ก็แก้วบ่ได้มาบ่
ซิมซิม
เออ
นะจับเอาแต่เอา
เอา แซ่บละ
ยุบมาคู่ให้เฮาหน่อย สองหก ตั้งบาทเดียวแล้วบ่
จัดไปบัดนี้
เต็มโคกพี่น้อง
อย่าลืมเด้ออย่าลืมใส่กระถินเด้อ
บางอาทิตย์นี่ยุบจำใจบ่หรืออะไร
<laughs>
บ่กล้ายุบหลายดอก
เอาโลดบ่เป็นหยังมันหลาย
มันจนดำแล้วเนาะ
ใส่ลุยลุยหนามันนำ เออ วายแล้วแหละ ไปวายแล้วแหละ
มาหอดแล้วก็
เออมาฮอดแล้วมาซื้อกันกับข้าวก่อนเออคือกันแล้วหากันมาฮอดแมน โดย
ใช่นี่บ่
ฮะ จานตี ใส่สองจานเออ สองจานแล้วกับ ผักแบ่งเอาผักนำ เบิ่งหน้าตาดู
แซ่บคือพวกแน่นอน
ตะกินขนาด อืม
แล้วหายลายอะไร
ธรรมดา
ธรรมดาบ่
อืม ก็หลายอยู่ได้60,000เนาะ ตำเอาเองเด้ เพิ่นก็ให้หลาย
ตำเครื่องแต่ว่าให้เพิ่นยุบให้พี่น้อง
แม่นแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่กล้ายุบเองถ้ายุบเองเราบ่ได้ลายปานนี้ซ้ำแมงลิงบ่กล้า
เกรงใจวะ
แม่นแมงลิงบ่กล้าเอาปานนั้น
<laughs> เกรงใจเพิ่น
โดย
ใส่อีกนะใส่อีกนะ
พักเอาอยู่เด้อ
ผักมีอยู่บ่ เออเราจะยุบให้
เออ เราที่เขาไปน้ำล้างผัก
โดย
เออจะเอาตำยัง
พี่น้อง
เดี๋ยวนะแคปเอาขึ้นหน้าปกก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไป มาแล้ว
สองจาน
มีแล้ว
สองจานเลย
ใส่แล้ว ทำไมไม่เอาตำ
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
นี่แหละมากนี่แหละ
ยุบนำกันเด้อค่ะ
มามา
โอเคเนาะกัปตันหิวข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ กาสิได้พักคลิปไว้เนาะ
น้ำลายไหลค่ะ
พูดแล้ว ไปพ้อกันอยู่ที่วัดอยู่ในวัดเนาะบัดนี้เนาะสิกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปสิ
จากกินข้าวแล้วแล้วก็สิได้ยกย้ายพี่น้องบัดนี้ ยกย้ายเข้าสู่พระธาตุโพนบัดนี้ <coughs> ก็ถ้าละเข้าง่ายเนาะพี่น้องสิไปแหวนะอีก
แหวกกินวันมากาด
สิไปแหววัดมักตาลอีกเพิ่นนะ สาวแพงมากินโดยเฉพาะมื้อนี้เพิ่นนะ
อ้วนอ้วน
เออ
อ้วนคือพระธาตุโพนแล้วบ่
สังเกตขาห้าวลำตาลแล้วพี่น้อง เด็กๆสองคน เด็กๆสามคน น้องบอสนำ สบายดีปะลุงบอสสบายดี
สบายดีพี่น้องครับ
สบายดี เออหนบเลย ไป ย่างย่างเร็วๆ ครับ มีบ่ทางผู้ มีหวานหมักตาลอยู่บ่ทางไหน ฮะ โอ้ มีบ่ ขัน ขัน พี่มี มีอยู่ พี่มี บอกสาวแพงนะ โอ้ เพิ่นกำลังลอก หวานหมากตาล โอ้ ผู้คนหลาย ตาแซ่บแท้พี่น้อง ตัวพี่น้องนั่งถ่า นั่งถ่าในตูบนี่ ฝนตกห่ำจนเช้าเนาะ ฝนตกห่ำจนเช้า มาแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง กัปตันมานอนถ่าอยู่ในวัดนี่ จนหลับ <laughs> นอนถ่าให้ฝนตกเซาเนาะ เปียกเปียไปเลย ขันไปไสแหละ ลูกๆ ไปไสแหละ โต พิลึกพี่น้อง คนมาหลายขนาด วันศีลวันพระเนาะ คนมาหลายกะด้อกะเดี้ย ละ ไป เออ ไป ไป ย่าง ไอ้บอย ย่าง เท้าลิงลิงนั่นนี่ ถอดเกิบไว้ ถอดเกิบไว้ เออ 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 ถอดไว้อยู่พู้นแหละ เออ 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 ถอดไว้อยู่หั่นแหละ เออย่างมาเนี่ย ไปเร็ว ย่างนำอีหล่าพู้น
ไป ไม่ใช่เลย ไอ้ลิงเด้
โอ้
ไอ้ลิงลิงไปเลย กระเยอะกระเยอะ
คันหมากบอกหมากเบงพี่น้องเต็มอยู่วันศีลวันพระ
เอาห้ามเก้าดอก
เป็นวัดดังเลยพี่น้อง วัดพระธาตุโพนดังที่สุดในเมืองลาว ดังที่สุดในเมืองลาวเนาะ ขอพรได้สำเร็จทุกอย่าง
กาแฟถือมา เอาอยู่บ่
แล้วแต่ไผสิบะหยังเนาะ ขอพรหยัง ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเบิดสู่คนพี่น้อง กัปตันมาหดสรงมื้ออันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ มาหดสรงพระอยู่วัดพระธาตุโพน มีแต่พระเก่าแก่พี่น้อง มีแต่พระงามๆ เป็นพระไม้ เป็นหยกก็มี มีเบิด ทองก็มีเนาะพี่น้อง พระทองคำก็มี พระหยกก็มี เป็นหินก็มี มีหลายแบบ มีหลายแบบหลายขนาด มีแต่พระโบราณ มีแต่พระเก่าแก่เนาะ
ບູຊາແລ້ວ.
ຍັງ ນີ້
ທາງເດັກເບັງກະຫຼາຍ.
ນີ້ກໍຫຼາຍ ຫຼາຍ ຄົນມາຫຼາຍ.
ດີ ຫຍິບເອົາເອງເນາະ ຫຍິບງາມໆ ໄວ້ຕັ້ງຕຽມໄວ້ຫວານ.
ຕັ້ງໃຈຫຍິບມາເອງເລີຍບໍ?
ແມ່ນ ໄວ້ສີມືຕົວເອງເນາະ ບູຊາ ກໍພູມໃຈຕົວະ. ໂອ້ ຊັກຜ້າ
ມາເດີ ມາເດີ. ຄົນແຕ່ເຊົ້າຮອດຄ່ຳຮອດມືດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນມາ ມາເຕັມ ມາຫຼາຍຄົນ ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາ ສາລະພັດ ມາທຸກສາລະທິດເນາະ ໃຕ້ ເໜືອ ກາງ ພາກໃຕ້ ພາກກາງ ພາກເໜືອ ມາຄົບເບິດ. ໂອເຄ ມາຮອດສ່ຳນີ້ ກັບຕັນກະຊິເຂົ້າໄຫວ້ພະເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົ້າໄຫວ້ພະ ໄຫວ້ພະທາດໂພນແລ້ວກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.